วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเล็กๆ แต่เสียงไม่เล็ก
คือ small small size แต่ big sound
ถูกครับ ซึ่งครบเครื่อง เพราะนี่ก็คือ Omnia Omnia คือทุกอย่าง คุณสามารถที่จะแค่นิ้วสัมผัสก็ฟังเพลงตัวเดียวจบ
คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมได้เห็น 2 สิ่งที่อยู่ ข้างหน้าผมในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าแค่ดีไซน์ของทั้งคู่ ก็ ชักจูงให้คุณผู้ชมสนใจอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือ Wireless Speaker ยี่ห้อ Sonus faber นะครับ Made in Italy นะครับ และนี่คือ เครื่องเล่นแผ่นเสียงยี่ห้อ Clear Audio จากประเทศเยอรมนีนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับทำไมวันนี้จะมาคู่กันมาอยู่คู่กัน เดี๋ยวจะให้คุณณัฐพงษ์ คืมยราชนะครับ ผู้จัดการ Showroom ของ KS Home Entertainment Plus นะครับ สาขารัชดาเล่าให้ฟังว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยดีไซน์สวยๆ minimalist นะครับ มีไม้ประกบอย่างเนี้ยมันเป็นยังไง
สวัสดีครับพี่อุ้มครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะ
ครับ ครับ
จากที่เรา พูดถึงเรื่องใหญ่ๆ
ครับ
มาเยอะแล้ว
ครับ
วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเล็กๆ แต่เสียงไม่เล็ก
คือ small small size แต่ big sound
ถูกครับ ซึ่งครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบส
ครับ
เสียงกลางเสียงแหลมนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการ ตำแหน่งการจัดวางอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ซึ่งทุกอย่าง perfect สมบูรณ์ แม้กระทั่งการ เชื่อมต่อ วิธีการเล่น
ครับ
ทุกอย่างง่ายไปหมด
ท่านแบบที่เล่นชุดใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อยากได้อะไรที่มีคุณภาพ
เล็กลง ใช่ครับ
แต่ว่าเล็กลงและมีดีไซน์สวยนะครับ
ใช่ครับซึ่งอาจจะเป็นมุมหนึ่งที่ออกแบบไว้
ครับ
นะครับในเรื่องของความสวยงาม Wireless Speaker Sonus faber นะครับอันนี้ไม่ใช่ตัวแรกเป็นตัวที่2 นะครับ
ครับ เป็นรุ่นที่ 2แล้วใช่ไหมฮะ
จากที่เรามองเห็นตัว body รูปลักษณ์
ครับ
มองปุ๊บก็สะดุดสายตา สะดุดสายตาไม่พอ พอเราได้ฟังเสียงเราก็จะสะดุดหู ซึ่งลูกค้าของ KS เนี่ย
ครับ
โอเคว่า ทุกคนล้วนแต่เล่นเครื่องเสียง High End Super High End ทั้งนั้น
อ่าฮะใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังขาดไม่ได้ก็คืออาจจะมี small เล็ก นะครับ ทีนี้วันนี้ ผมจะ มาเล่าเรื่องนะครับ มาพูดถึง กระแส Wireless Speaker
ครับ
นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยแทบจะว่า ได้รับความนิยมมากที่สุด
ไม่มีบ้านไหนเนาะ
ใช่ที่ไม่มี
ที่ไม่มีนะฮะ
นะครับ ทุกคนจะต้องมี
คือ ถ้าเท่าที่ดูไม่ว่าตามอะไรต่างๆเนี่ยจะมีตัวเล็กตัวน้อยนะฮะตัวเล็กๆหน่อยก็พวกบลูทูธพวกเด็กรุ่นใหม่ๆใช้ไปใช่ไหมฮะแต่ว่าพอเป็นนักเล่นเครื่องเสียงระดับใหญ่ๆหน่อยเล่น
ครับ ใช่ครับ
high-end หน่อยก็ต้องเนี่ยครับ
ต้องมีครับต้องมี
ต้องมีนะ อันเนี้ยคือ Omnia นะรุ่น Omnia
ชื่อรุ่นว่า Omnia Omnia คือทุกสิ่งคือทุกอย่าง
Omnia
ตัว Omnia ตัวนี้นะครับเป็น
ครับ
Wireless Speaker ซึ่ง จะมีวูฟเฟอร์อยู่ด้านล่าง ยิงลงพื้นเนี่ยนะครับ1ตัว แล้วก็จะมีเสียงกลางแหลม ยิงออกด้านข้าง แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีลำโพงกลางแหลม ความหมายของผมคือว่าไม่ว่าคุณจะจัดตั้งในมุมอาจจะต่ำหน่อยหรือสูงหน่อย เสียงเบส เสียงกลาง เสียงแหลมสามารถที่จะกระจายได้ทุกมุม
ครับ ก็คือเรียกว่าไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องที่จะเอาไปวาง
ถูกครับ ใช่ครับ ไม่มีข้อจำกัดเหมือนกับชื่อรุ่นเขา
ครับ
นะครับ คือ Omnia
เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาพวกinterior design นะออกแบบบ้านสวยๆเนี่ย
ครับ ครับ
บางทีเขาก็ไม่ได้ <laughs> รู้หรอกว่าจะเอาอะไรไปตั้งตำแหน่งอะไรที่ไหนนะเขาขอให้สวยถูกใจเจ้าของบ้านไว้ก่อนนะครับ
ถูกฮะ ใช่ครับ ซึ่งวิธีการเลือกของลูกค้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะให้ช่างคนออกแบบเนี่ยออกแบบประมาณนี้แล้วเขาก็จะเดินหาของ
ครับ ครับ อืม หาของที่ ไป match ตรงนั้นอืม
นะครับ แต่อันเนี้ยคือถ้าเห็นหรือเจอแล้วเนี่ยสามารถที่จะสะดุดตาสะดุดหูแล้วเอาไปวางกับ
ครับ
พื้นที่ที่ออกแบบไว้แล้ว ในเรื่องของพลังเสียงหรือพละกำลังเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้กำลังขับ 490 วัตต์ ในเรื่องของ Input ที่เขารองรับเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นWi-Fi
ครับครับอืม อ่าอ่า
แล้วก็ Bluetooth
ครับ
ซึ่งสามารถที่จะ Connect ยิงตรงเข้าไปได้เลย
อืม
นะครับ อย่างแอปณปัจจุบันอย่าง Tidal Spotify
Tidal Connect Spotify Roon
สามารถที่จะ เข้าไปที่แอปปุ๊บ ไปค้นหาปุ๊บ แล้วก็
ก็คือรองรับได้หมด
รองรับได้หมด
เอาง่ายๆเลยว่า แค่มี Tidal Connect
ครับ
Spotify Connect
ใช่ครับ
แล้วก็มี Roon เนี่ย
ใช่ครับ
เราก็ฟังเพลง มหาศาลทั้งโลกที่ได้หมดแล้ว stream มา
ได้ความหมายของผมคือง่าย
ใช่
ไม่มีขั้นตอนยุ่งยากในการที่จะเชื่อมต่อระหว่างแอปพลิเคชันที่ว่าเนี่ยนะครับ
ครับ อืมอืม
เลยทำให้ทุกอย่าง คำว่า Omnia เนี่ยคือมันเป็นทุกอย่างแล้วก็ง่ายในการใช้งานนะครับ
อืม คุณผู้หญิงใช้ได้ไหม
ผมอยากจะเน้นย้ำนะว่าลูกค้าที่เป็นท่านผู้หญิงเนี่ย
ฮะ ครับ
มองและสะดุดเป็น speaker wireless ที่คุณผู้หญิงชอบ
คือง่ายๆคุณผู้หญิงเนี่ย
ครับ
คือบางทีน่ะเห็นปุ๊บชอบเลยแต่บางทีก็ยังกิ่งเกรงว่าเอ๊ะมันจะใช้งานยังไงวะ
ถูกครับ ยังไง
เออปุ่มเปิ่ม <laughs> อะไรก็ไม่มีอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ถูกครับ ซึ่งพอทางผมได้อธิบาย
อือฮึ
วิธีการเชื่อมต่อวิธีการเล่น
ครับ
ซึ่งมันง่ายแสนง่ายเนี่ยนะครับ
อืม อืมอืมคือเอาง่ายๆคุณผู้หญิงถ้าคุณผู้หญิงใช้ไลน์เป็น
ครับ
ซื้อของออนไลน์ Shopee Lazada ได้คุณผู้หญิงก็เล่น
ใช่ครับ
ฟังเพลงจาก Omnia ได้ว่างั้นฮะ
ใช่ครับซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วในการเชื่อมต่อที่จะฟังเพลงนะครับแค่นิ้วสัมผัส
ครับ อืมอืม
คุณเล่นๆอยู่เนี่ยนะครับ
อืมอืม
สมมุติว่าเล่น Tidal อยู่อยากจะมาเปลี่ยนเป็น
ครับ
Spotify
ฮะ
คุณก็ที่มือถือของคุณสามารถที่จะยิง
อืม
Connect แล้วก็ภาค Input เขาก็จะเปลี่ยนไปสี
ตามสีเขาอ๋อโอเค
ตามสีซึ่งในคู่มือก็จะมีบอกว่า
ฮะ
สีนี้เป็นแอปอะไรสีนี้เป็นแอปอะไร
ครับ นอกจากนั้นก็ยังมีรีโมทใช่ไหม
ใช่ครับ มีรีโมทกันว่าเผื่อคุณจะอาจจะไม่สะดวกเรื่องโทรศัพท์อยากจะยิงรีโมท
ครับ เออ
ทีนี้ ภาพรวมทั้งหมดที่พูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงที่มีมุมกระจายที่ได้กว้าง
ครับ อืมอืม
สามารถฟังได้ทั่วห้องเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็รองรับแอปพลิเคชันอะไรได้บ้าง ถ้าอยากดูทีวี
อ่า
ดู Netflix หรือดู YouTube ก็จะมีช่อง
ครับครับอืม
HDMI เป็น Auto Return ARC นะครับมีรองรับ
โอเคเอซีครับอืม
แล้วที่พิเศษ กว่านั้นนะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่ง อันนี้คือดิจิตอล
อืมอืมอืม
นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถที่จะมาเล่นร่วมกันได้นั่นคือภาคอนาล็อก
อืม เราเล่นแบบ Streaming ได้แต่ว่าบางคนก็ยังแบบอยากได้ความคลาสสิกนะเพราะว่าหน้าตาเขาสวยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกครับ ใช่ครับ
เราก็สามารถที่จะหา turntable เครื่องเล่นแผ่นเสียงเอาง่ายๆที่แบบมีดีไซน์เท่ๆนะฮะ
ถูกครับ ใช่ฮะ
minimalist เหมือนกันเนี่ยเอามาเชื่อมต่อได้
ถูกครับ ซึ่งความหมายของผมคือดิจิตอลและอนาล็อกสามารถที่จะจอยกันได้
ครับ อืม คือเท่าที่เห็นก็คือใช้งานง่ายมากเนาะ
ง่ายมากครับเขาจะมีสายมาให้ชุดหนึ่ง
แล้วก็เสียบเข้าไป
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็มีเครื่องเล่น turntable แต่ว่าหัวเข็มต้องเป็น mm นะก็ต่อมาแล้วก็เขาจะมีสายตัวนี้มาให้
ใช่ มี ground
ก็เชื่อมต่อเข้าไปก็มี ground เลือก
มี
Input ที่รีโมทแค่นี้คุณก็สามารถที่จะฟังเพลงจากแผ่นเสียงที่คุณชื่นชอบได้แล้ว
ได้ ใช่ใช่ตัว Omnia เนี่ยนะ
ครับ
ไลฟ์สไตล์ในบ้านอยู่ในคอนโดเท่ๆแต่ก็อยากจะฟังว่าเอ๊ะ
ครับ
สมัยก่อนนะคนพ่อแม่เราฟัง
อ่า
turntable เราก็อยากฟังบ้าง
ถูกครับ
นะฮะเราก็เนี่ยหา turntable มาอีกหนึ่งตัวเพลงสมัยใหม่ยุคนี้
ซึ่งก็อาจจะเป็นพื้นฐานการเริ่มเล่นนะครับบางท่านอาจจะยังไม่รู้จัก
ครับ
คำว่าตัว Turntable ที่อยากจะเล่นแต่ยังรู้สึกว่ากลัวอยู่อย่างเงี้ยก็อาจจะหา
อืม อืมอืม
Turntable ที่อย่างของ Clear เนี่ยครับซึ่งราคาไม่ได้สูงมาก
ใช่ ใช่
นะครับมาต่อเล่นแล้วก็ฝึกเล่นไปด้วย เพราะนี่คือ Omnia Omnia คือทุกอย่างแค่นิ้วสัมผัสก็ฟังเพลงตัวเดียวจบ
เราก็เห็นนะว่าทุกวันนี้มันก็จะมี Wireless Speaker มากมายเยอะแยะอะไรเงี้ยนะครับหลายๆ
ใช่ครับซึ่ง system ใหญ่ๆ ก็อาจจะดูยุ่งยากในเรื่องของการ
อืม
set up ต้องมีพื้นที่ในการจัดวางนะครับ
ครับ อืม
แต่พอมาเป็น Omnia เนี่ยเป็น Speaker Wireless มันก็
ครับ ฮะ
เป็นไลฟ์สไตล์ที่ตอบโจทย์ในการเล่นที่ง่ายๆ แค่มือคุณสัมผัส
คุณผู้ชมครับอันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่า ถ้าเราต้องการอะไรที่มันสวยงามนะครับ
ครับ
มีดีไซน์และที่สำคัญคือ high quality ต้องบอกว่า high quality นี่คือ
ครับผม
made in Italy นะครับ
ครับ
Sonus faber เป็นแบรนด์จากอิตาลีแล้วก็อิตาลีก็ โด่งดังหรือว่าเขาเรียกว่า ความพิถีพิถัน
ในการออกแบบ
นะครับในการออกแบบนะฮะ
นะครับ
ดีไซน์แล้วก็ความที่เป็นผู้ผลิตลำโพงนะครับระดับ High End มาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นนะเ
40ประมาณ 40 ปีได้แล้วครับ
ขาก็รู้ว่าจะทำอย่างไร
ครับ
ให้เสียงดีเอาง่ายๆว่าดีไซน์เท่แล้วก็เสียงดีแน่นอนที่มันคือมีอย่างที่บอกว่ามี
ครับ ครับผม
ใช้แอปพลิเคชันควบคุม
ใช่ครับ
นะฮะเล่นไลน์เป็นก็ control ได้
เล่นได้แล้ว
มี Analog Input นะครับอยากฟังเครื่องเล่นแผ่นเสียงขึ้นอยู่คุณเลยว่าจะชอบดีไซน์เครื่องเล่นแผ่นเสียง
ครับ ครับ ครับ
อะไรนะแต่ว่าอย่างเนี้ยวันนี้เรายก Clear Audio ที่มีดีไซน์ที่เป็นไม้มาให้มัน matching กันเอามายกตัวอย่างคุณก็สามารถ
ครับผม เล่นได้แล้ว
mix and match
ใช่
ชุดเครื่องเสียงของคุณแบบเท่ๆได้เลยในมุมสวยๆนะครับในบ้านของคุณได้
ขอฝากท่านผู้ชมนะครับว่า
ครับ
KS ไม่ได้ ขายหรือจำหน่ายเฉพาะ
ตัวบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่ม
บิ๊กเบิ่มๆนะครับเล็กๆนะครับไลฟ์สไตล์ง่ายๆ
นะ อ่าฮะ
นะครับสำหรับมุมพักผ่อนที่คุณรักมุมโปรดของคุณเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็มี Sonus faber Omnia
Omnia
นะครับเป็น Speaker Wireless ซึ่ง เพิ่งจะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นใช่ครับเพิ่งจะเปิดตัวแต่ว่าเราสามารถที่จะ
เปิดตัว
ได้รับความนิยม
อืม
ซึ่งจากลูกค้าที่เล่น system ใหญ่ๆของเราอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็ขอฝาก
คือเห็นเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ครับ
ยกกลับบ้านได้เลย KS ที่นี่เบอร์โทรอะไรครับ
022763030 นะครับ
ก็คือโทรมานัดคุณณัฐพงษ์ได้เลย
ใช่ครับ
และเรายังมีวางที่
ที่สาขา
สาขา
CDC นะครับ
CDC ด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็ที่ Blue Meter
บูมิเตอร์ที่ตรง Fortune ชั้น
Fortune Town
3 นะ
นะครับมี 3ที่มี3 ที่
ใช่ครับใครเห็นคลิปนี้นะครับ
ครับ
แล้วคิดว่าอยากได้ Wireless Speaker ระดับ High End นะครับ
ครับ
คุณภาพสูงจริงๆนะ ต้องบอกคุณภาพสูงจริงๆ
ครับ
ดีไซน์ที่จะอยู่กับคุณไปตลอดอะ
ครับ
แล้วพูดง่ายๆว่าไม่มีวันล้าสมัยอะเอาง่ายๆ คือ ผมไม่รู้ว่าในอนาคต Streaming มันจะไปยังไงนะแต่
ครับ
คือถ้าคุณมี Roon นะคุณมี
ครับ
Tidal Connect นะ มี Spotify
ฮะ ครับ
คุณก็จบแล้วนะฮะแค่เนี้ยมีเพลงฟังได้ทั้งโลกนะครับ
ครับ ถ้าอยากเล่นอนาล็อกในสิ่งที่พี่อุ้มบอกมาเป็นดิจิตอลถ้าอยากเสริมอนาล็อกก็
ใช่ ใช่ใช่ อือฮึ
มีเครื่องเล่น Turntable เครื่องหนึ่งก็สามารถที่จะ
ใช่
เล่นได้ทั้งสองอย่างครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าคุณมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่บ้านอยู่แล้วก็ยิ่งง่ายใหญ่เลยนะ
ยิ่งง่ายใหญ่ใช่ครับ
มีแผ่นเสียงเยอะๆอะไรเงี้ยบางทีก็มันมี บางที การที่เราจะไปฟัง system ใหญ่ๆบางทีเราก็ไม่มีเวลาเนาะ
ถูกครับถูกครับ
เราก็เอามาต่อกับ Omnia ได้เลยนะครับแผ่นเสียงที่เราสะสมไว้เยอะๆเนี่ยเอาไว้ในห้องที่ไลฟ์สไตล์ผมว่า
ครับ ใช่
จะมีเวลาฟังมากกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
system ใหญ่ๆด้วยซ้ำไป
ครับและนี่คือทุกอย่าง
นะครับ
Omnia
Omnia ก็คือ แปลว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคุณในเรื่องของเสียงเพลงนะครับผม
Sonus Faber ใช่ครับ ใช่ครับ